ไปนั่งนู่นนะ
นิ้วนางอยู่บนหัว
อืม อืม ไปกินแบบ อืมนอนหน้าเพื่อนเลย
มันลอยลอยกับแมส
ลอยไหม ลอยลอย
ถอดได้ยัง
อืม
เอ้ยอย่าชัดเลย
กำลังจะได้ อ๋อ
เหมือนแมว
อืมดึงมา
ฮะ ไปกัน
ไม่ใช่
ที่
อ่ะ กระตุก
อันนี้ของเก่า
อืม ของใหม่จากรถนี่แหละ
ใส่เลยนะ
อืม
กินน้ำมันอันเก่า ดูอันนี้สิ เร็ว มาดูเร็ว ไหนก็มาเร็วมาดูก่อน ดูก่อนดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรียบร้อย
ฟังเสียงก่อนดิ
ไม่จริง
ฮะ แคมท่อเดิม <laughs> ฮะ
เราซื้ออยู่บ้าน
อ่าหลังจากเปลี่ยนแคมนะครับอ่ะ เป็นยังไง ไหน มันขึ้นเร็วกว่าเดิมไหม เออรอบมาเร็วเนาะ
ออกตัวเมื่อกี้ยกล้อ
อันนี้อ่ายังไม่ได้แมปครับต่อไปนายจะแมปด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเค
ล้อยกล้อหรือล้อหน้า
อันนายออกตัวแล้วเป็นยังไงนะ
ลอย
เอาก็แต่ก็เออเป็นไม่เป็นมาแรงใช่ไหม
<laughs> ลูดเลย บาท
เออ
ไม่ลูดจริงแดน
อันนี้เฉพาะแคมหนึ่งตัวท่อก็มีท่อเดิมเนาะ
เดี๋ยวไปใส่ที่บ้าน
ครับท่อก็ยังเป็นท่อเดิมนะครับหลังจากแคมตัวหนึ่ง เจ้าของบอกว่า เผลอไปบิดนิดหนึ่งก็เป็นยังไงมันยกเลยที่ไหน
ครับ
อืมอืม
ยกเลยโดด
<laughs> อา รีแมพเลยครับช่าง เอาที่
สบายใจ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันก็แล้วกันเนาะหมื่นห้าร้อยมันกระเทือนมือนะนายเนาะ
บาท
เออ แล้วต่อไปก็มาเปลี่ยนสปริงวาล์ว เป็นสปริงวาล์วแต่ง
ประมาณรวมแบบแบบถ้าเปลี่ยน
รุ่นนี้นู่นอะไร คันนี้นะครับความเหมาะสมก็คือน่าจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย แต่เจ้าของรถพร้อมที่จะเปลี่ยนสปริงวาล์วนะครับก็เลยขอเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไปเลยนะครับ ตามใจนะครับแล้วค่อยมาเปลี่ยนสปริง สปริงวาล์ว
นี่ตรงนี้ไงอาหารตลาด เรามาเก็บกัน นี่เก็บอาหารได้เยอะมาก
ในขณะนี้ก็ สี่โมงกว่าๆแล้วนะครับเย็นแล้ว
แต่กันอาหารเยอะ อาหารของเยอะพาเป็นไร
เขียวแล้ว จับจับให้หน่อยวะ อืม เอานะครับ หลังจากรีแมพเพิ่มนะครับ หอบนะครับเพราะแต่เป็นท่อเดิมนะครับมันก็เสียงจะขนาดนี้เลยครับ ท่อเดิมลูกเดิม
จะลองขับดูไหม
ลองสิ
ลองขับ
อ่าลองช่างบุญโหลองรอบหนึ่งแล้วให้เจ้าของลองรอบหนึ่งถ้าพอใจก็ประกอบ ปล่อยปล่อยมือเลยลองปล่อยมือเลย มามันดับไหม เป็นยังไง ได้ไหมแรงได้เลยใช่ไหมเอาลองให้เจ้าของลองรอบหนึ่งก่อนครับ แล้วก็มารายงานด้วย
เสียงตัดมากเลยครับ
มาแบบเงียบกริบ อาเจ้าของออกมาตรงนี้หน่อยครับตรงนั้นมืดหรือเปล่าได้อยู่อ่าเป็นยังไง
แรงขึ้นกว่าเดิมครับ
ฮะ
แรงขึ้นกว่าเดิม
อ่าอันนี้ได้เลยเนาะ
ว่า
อ่า โอเคครับเหลือถ้อยเสียหน่อยนายเนาะ นาย ค่อยเอามาอีกรอบเด้อ อ่าเดินทางปลอดภัยครับ